โดน แต่ป้อมดีนะครับผม เหมือนจะมีอะไรขยับนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปดู นี่ตรงนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยกัดก็กัดนะเว้ยแดดร้อน โดน โดนจนได้ โดนครับผม นี่เลย เอาจนได้ วัดกระเด็นกระดอนเลยครับ ตื้อตั้งนานนะครับผม โอ้โหสายพันกันมาลุงมานังเลย นี่ครับผม เป็นนิวศรพิษนะครับ โอ้ยสายตายแล้ว กัดศรพิษนะครับผมผมตื้อตั้งนานนะครับ <laughs> ไล่มาจากนู้นไกลๆนู้นมาถึงตรงนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ กบเป็นกบนะครับผม โอเคครับผมฝากผลงานนะครับผม นี่เลยศรพิษกับกบตัวเล็กๆ สุดยอดครับผม <laughs> ยางศรพิษ กัดปลาฝั่งนี้ครับ อืม อืม โอน กัดใกล้ๆเลยครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ กัดเป็นยางศรพิษนะครับผม สีเขียวนะครับ ไซส์สวยอยู่ ไม่เล็กไป ก็เป็นสภาพหมายที่ว่านาน้ำท่วมนะครับ ก็เริ่มจะ น้ำเริ่มจะเน่าแล้วครับ ยังมีตัวกัดนะครับ โอเคครับผมฝากผลงานนะครับ ศรพิษบายนะเป็นหนึ่งนะครับผม สุดยอดครับผม อืม อยู่ไหม อยู่ตัวนี้อยู่
ไม่อยู่ก็ได้แล้ว
เฟิร์สโดนแล้วครับผม
สายนวลนวลขนาดนี้
อยู่ตีข้างๆกับพ่อเนาะ
สายนวลนวลขนาดนี้
ใสสวยๆเลยครับผม
เอ้าคือก็ไต่ปากว่ะ อืม มันกัด
กัดเป็นนิ้วกบยางศรพิษนะครับ ช่อนใสสวยๆเลย
หัน
ดู
ข้างมาตีแป๊บเดียว
อืม
พอตีตั้งนานไม่กัด
ดู เราดูหมายที่เข้ามา <laughs> มีแต่ปลา หมายลับนะครับหมายเนี้ย หมายลับจริงๆฝั่งนี้จะเป็นเป็นนาน้ำท่วมนะครับ
ตีตั้งนาน
เดินลุยป่าเข้ามากับน้องเฟิร์สนะครับ โอเคนะครับผมฝากผลงาน
เอ้า ไม่ได้เปิดกล้อง ครับผลงานวันนี้นะครับกับนิวกบยางศรพิษบายนะเป็นหนึ่งซีซั่นนะครับ
กบยางศรพิษ
สโรด